พี่อันดาเป็นคนที่เก่งค่ะ ก็สู้ๆเป็นกำลังใจให้เสมอนะคะอยู่ตรงนี้นะคะ
加油加油！我一直在你身后，
แล้วก็ดูแลตัวเองเยอะๆนอนเยอะๆ
但是要照照顾好自己哦，
กินน้ำเยอะๆค่ะ
多喝水，
ก็กิน
多睡觉，
กินผักกินผลไม้แล้วก็จะบอกว่าไม่มีฝ้าย
多吃。<laughs> 没有饭。
ไม่有ฝ้าย เอ่อฝากความคิดถึงไว้หาน้องตุ๊มุมาวินด้วยนะคะ แล้วก็เจอกันเจอกันเรื่อยๆค่ะ อืมมีความสุขมากๆนะคะก็เป็นกำลังใจทุกผลงานนะคะอยู่เติบโตด้วยกันไปเรื่อยๆนะคะ
<laughs> 我们要经常见对方，我们要一起长。
รานาจูยู
啊，
ว้า
爱你么么哒。
แบบว่าตั้งใจทำงานแล้วก็
然后你也是一个
หวังว่าจะดูแลตัวเองด้วยแล้วก็
工作很认真的人，所以要照顾好自己，
กินน้ำเยอะพักผ่อนถ้าไม่ไหวก็
多喝水。
พักด้วยแล้วก็
如果你觉得不行，可以休息的。
เอ่มรู้ว่าเป็นคนที่เข้มแข็งเก่งแต่ว่า
我知道你是一个很坚强的人。
มีอะไรก็บอกพี่
อยากทำให้พี่อันดามีความสุขค่ะ พี่อันดาอยากไปไหนก็จะพาไป
啊，就他去。
ถ้าพี่อันดาอยากจะกินอะไรก็จะพาไปกิน
哦，
ถ้าพี่อันดาอยากได้อะไรก็จะซื้อให้
安达想买什么也会给买给他。
อุ๊ยลองแล้ว อืมอุ๊ยเอ่อลองไปเที่ยวแบบไม่เปิดแมปแล้วกันค่ะ
旅游，
ได้เพราะลูกแก้วขับรถเก่งมาก
ลูกแก้ว说可以，因为他开车非常厉害。
ไม่เป็นแบบเป็นแบบเดินเป็นแบบนั่งรถโดยสาร
อะ
安达说不要，我们就要那种做旅游。
โอ้ แต่พี่อันดาเมารถ
但是ลูกแก้ว说，但是你是经常晕车的哟。
นั่ง จะไป
<laughs> 安达说，我还是要去的。
อืมของลูกแก้วจะเป็นแบบว่าบุฟเฟ่ต์แล้วกันค่ะ
อ่า
เพราะว่าอยากให้พี่อันดากินเยอะ
อ่าลูกแก้ว说ตอนที่เราแบบไม่มีงานอ่ะเรามักจะชอบนัดอีกฝ่ายไปช้อปปิ้งหรือไม่กินไปกินข้าวไหมคะ就是
อุ้ย เฮ้ยก็มีนัดบ้างค่ะแต่ว่าแบบว่าด้วยความที่บ้านน้องกับบ้านหนูคือเออ
<laughs>
อยู่คนละโลก
啊，远的。
ๆใช่แต่ว่าพวกเราก็แบบมีงานส่วนใหญ่ก็คือมีงานด้วยกันทุกวันอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
但是ลูกแก้ว说一起的。
อะค่ะ
จริงๆคือเจอกันทุกวัน
ก็คืออยู่อยู่ด้วยกันประมาณหก
<laughs> 安达说其实是天天都见面的。
หกโมงเช้าถึงห้าทุ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
他说就是从早上六เห็นพี่ลูกแก้วอ้อนบ้างแฟนๆบอกว่าแบบเมื่อกี้แบบมันยังไม่พอมันแบบยังได้อีกเออ就想反过来看一下我们的ลูกแก้ว也这样子安达撒娇好
พี่อันดา
และถ้าสุดท้ายขอแบบยิ่งใหญ่
ของเรายิ่งใหญ่
หวานก็ต้า的ยิ่งใหญ่
เออ
อืมโอเค